สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับว่าไงพวกทั้งหลายวันนี้เราจะมาลุยกันแบบแอคชั่นกันสักนิดหนึ่งกับเกมที่ชื่อว่า My Friend Pedro นั่นเอง เอาละเรื่องราวก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ฉันอยากจะเป็นมือหนึ่งของนักสังหาร เครื่องจักรสังหารก็คือกล้วยอย่างฉันนี่แหละแล้วพวกนายติดตามกันดูว่าจะโหดร้ายขนาดไหน <laughs> เอาละเล่นแค่บานาน่ากล้วยๆเหรอวะ <laughs> อันนี้คือยากสุดใช่ไหมโอ้ โอ้ เอาแค่ normal พอ เฮ้ย สวัสดีพวก ตื่นขึ้น เออใครปลุกฉัน เออ ดูหน้าตาหล่อเหลา อืม นี่มันแสงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะจะมาหลับอะไรอยู่ตรงนี้ เอาหัวเงยขึ้นมาไอ้หนูฟึบอ๋อฉันเองเหรอ โอ้ ฉัน เอ้ย ไอ้กล้วยนี่ใครวะ เอ้ยโย่ว่าไงพวก ฉันคือเปรโดเพื่อนของนาย แล้วไงอ่ะ เอาละดูเหมือนว่า นายจะน็อกเอาท์นะ โอ้ยมันไม่ค่อยโอเคเลยน็อกเอาท์แล้วมันโดนกระทืบมาเหรอวะ เป็นไงมั่ง เอ่อมี how many finger am I holding ครับเอ้ย นายมีนิ้วเท่าไหร่เหรอ มีนิ้วอะไรวะ ไม่เป็นไรช่างหัวมัน เอาละ เราหาทางออกจากที่นี่ดีกว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเราก็ต้องออกจากที่นี่ให้ได้ เอาละโอเค ก่อนอื่นฉันต้อง โอเคอ๋อเดินเดินเดิน โอเค อ๋อ เข้าใจแล้วเวียนหัวชิบหาย นี่ไง ดูการกระโดด อืม นักฆ่าอย่างฉัน โอ้โห เดินหันไปหันมา แจ้วประตูล็อกไอ้บ้าเอ้ย บางทีมันอาจจะมีทางอื่นให้เราไปก็ได้ เอ้าได้สิ ฮึบ เฮ้ย อะไรวะ ปั๊บ โอ้โห หันหน้าหันหลัง หันหน้าหันหลัง ฮึบ อ่า ดูดิ อะไร ลองกระโดดไต่ขึ้นกำแพงไปชั้นถัดไปดูเซ่เออ นี่คือการกระโดดสองครั้งเหรอ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหใช้ได้ แกฝีมือไม่เลว โอเค แล้วไงต่อวะ เอ๊บกระโดด นี่ ดูเกินหมุนตัว เอ๊บนี่อ่าไม่ใช่ธรรมดา และ วัด ยังไงต่อแล้วเนี่ย โอ้โห ถังเลยวะ ฮึบ กระโดดล่วงลงมา โอ้มันสุดยอดจริงๆเพื่อนแกทำได้ไงเนี่ยเอาละตอนนี้ เออ เอาลูกกระสุนไปเอาปืนไป นี่เอานี่นัตเตอร์เรา มันจะมีนี่นี่นี่วางอยู่นี่ไปหยิบเอาสิเอาละวะเฮ้ยได้ปืนแล้ว ฉันคิดว่าแค่นี้เราก็สามารถที่จะหนีออกมาได้แล้วไม่คอยดูสิโอ้โหเฮ้ย อืมอันนี้คือการย่องใช่ไหม โอเคแล้ว ม้วนอ๋อโอเคสบายพวกนี่ดูการม้วนอ่าฮะ ฮึบ เอาละหลังจากนี้ของจริงละพวก ดูเซว่าฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ไหมฮึบนี่นะโอ้โหลีลาดูลีลาซะก่อน อืม ไอหมูอ้วนมันสับมีดอยู่โอเคไอมือมีดนั่นอยู่ตรงนั้น ไล่ยังไงต่อพวก เอาละก่อนอื่นเลย ซัดมันดิยิงแขนของมันซะไอเวนเนี่ย อ่า มือมีดมันกำลังสับเนื้ออยู่ไม่ว่าใครก็ตามเข้าไปมีเปลเป็นบักช่อแน่ เอาละ ฉันเดาไม่ออกแล้วว่ามันจะจบยังไง เอ้ยบอสสวัสดีครับไอ้บ๊อบ มันเงียบค่อนข้างจะเงียบมากเลยนะลูกเพ่วันนี้ว่าไงแล้วลูกเพ่ โอ้ยจะพูดอะไรคุณลูกสับหมูเยอะไม่มาพูดเลยวะ ไม่ต้องมากวนฉันกำลังทำงานอยู่ไปไกลๆตรีนอืมนี่วันนี้มันทำงานไม่ได้ไม่มานั่งเล่นกันแต่งตัวรอเหรอเออขอโทษครับ ไปไกลๆไปไอ้ ไอ้ไอ้ slacker อะไรวะเนี่ยเออวันๆไม่ทำงานอะไรเนี่ยไปไกลๆเตนสเตนฉันเออนี่ฮะ เอาละ เตรียมตัวไม่งั้นฉันจะไล่แกออกนะเออ จากที่นี่เข้าใจไหม ไปไกลๆเอาละเข้าไปพักก่อน ซึมแล้วไอ้หมอนี่เฮ้ยเอาละมันออกไปแล้วแล้วยังไงต่อล่ะ ถึงเวลาที่นายจะต้องไปจัดการมันแล้ว พร้อมยัง ไอ้เวนเฮ้ยโอ้โหโอ้โหนี่นะฮึบ reload ฉันเดาว่าถึงเวลาที่นายต้องฆ่ามันนี่นะนี่นะไอ้เวนนี่ปืนคู่เว้ย ฮึบ โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้พลาดไปนิดนึงโอ้โหออกไปโดนยิงโดนสาดกระสุน เอาละหลังจากนี้ เฮ้ย เอาว่ะฮึบ โอเค โอ้โหพวกมันอยู่สามตัว ได้ดิพวก ฮึบ ฮึบอืมไอ้ไอ้เวนใครยิงกูวะ ไอ้นะอึบอืมมาไอ้นะอึบมาเฮ้ยตาย ฮัลโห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 ลมึงเหรอโหลมึงเหรอนี่นะโอ้ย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  ฮึบนี่นะฮึบปึ๊บ กระโดดหมุนตัวอะไรยิงเสร็จอืมอ่ะอ่ากูจะตายไหมเนี่ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยลูกกระสุนหมดชิบหายไอ้นะไอ้นะโอ้โห ฮึบ อืมกลิ้งคืนกลิ้งกลับยิงกลางหัว เฮ้ยตอนตอนกลิ้งยิงไม่ได้เหรอวะโอ้โหเอาเฮ้ยไอ้นี่ไอ้หมอเนี่ย ตาแกอึ๊บไม่นะ เรียบร้อยกระสุนผ่านร่าง เอาละเสร็จไปสองสามตัว เอาละ นายอยากดื่มอะไรไหมน้ำเท่าหน่อยไหมพวก อืมตอนนี้เหมือนกับคอแห้งนิดๆนะเอาละมาฉันมีสถานที่อย่างหนึ่งที่นายอยากให้นายช่วยหน่อยเอาเฮ้ย มาที่ไหนวะเนี่ย แน่ ที่สถานที่อย่างนี้ฉันจะไปเมื่อนายไม่ มองไม่เห็นฉันเอาละไปแล้ววะ เอาละเดี๋ยวฉันจะโชว์อะไรให้นายสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บ อะไรวะเฮ้ย อ๋อเฮ้ยนี่มันพลังของเปโดนี่มันพลัง slow motion เป็นไง เมื่อฉันเข้าไปอยู่ในร่างของแกแล้วแกโฟกัสพลังนะมันจะได้พลัง slow motion มานะพวกเข้าใจ เมื่อแกโฟกัสและแกก็จะได้การ flip บนอากาศและกระโดดหมุนตัวแล้วแกก็ยิงเขาได้สบาย อะไรไงลองดูเซเอาละเอิมทำยังไงวะ flip เหรอ เอ๊บ ยิงกระสุนหมด สวยพวก เยี่ยม เยี่ยมเอาละทีนี้ อ่าไปที่ marker นั้นซะ นะไปตรงจุดนั้น เอาละ ทีนี้กายกระโดดแบบปูเลยนะ slow motion เต็มๆแล้วแกก็ยิงไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้ไหนี่ นะ from my mother grandmother ที่ยิงไหที่คุณย่าให้กับฉันไว้เอาได้เลยพวกเดี๋ยวฉันจะโชว์ step ไปดู <laughs> เย้ กูยิงไม่โดนเฮ้ย สุดยอดและนี่คือ trick สุดท้ายที่ฉันจะสอนแกเอาละเตรียมปืนสองกระบอกของแกนะ และแกสามารถเปลี่ยนเป็นการเล็งได้ ยิงเอ่อ ไอไหทองคำนี่สองอันขณะที่แกกำลังเล็งอยู่ไงวะ เอ่อ เล็งใช่ไหมเอาเวละเล็ง เลง เฮ้ยอะไรวะ <laughs> โจลี่กูดอะไรอ๋อสามารถยิงมือได้สองข้างข้างหนึ่งยิงกระถางนั้นข้างหนึ่งยิงกระถางนี้โอ้ แล้วมันปืนคู่นี่ว่ะเฮ้ยเอาละต่อไปแกมันเป็นมือนักฆ่าของฉันแล้วฉันสอนแก อ้าวว่าแต่ว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย กลับมาแล้วเอาละตอนนี้ฉันเรียน skill แล้ว ให้ดูเฮ้ย นี่นะ ยิงยิงไอ้เคโอ้โห นี่นะ ฮึบหมุนตัว double kill กระโดดยิงพุบพับเป็นไงเรียบร้อยตายคู่ เอาแล้วตรงนี้เก่งชิบหายแล้วเพื่อน ไอ้แก๊งนี่รับรองว่าเละแน่แกเอาละฉันเล็งเฮ้ย ไม่ได้วะฮึบมา ฮึบมา มาไอ้ไอ้นะเรียบร้อย ตายซะ double kill อ่ะ ไอ้นี่ยังไม่ตายศพได้ยินไหมอะไรนั่นนะ แกไม่ทันจะได้ยินอะไรแล้วตายซะโอ้โหมันไม่ตายอึดชิบหายแล้ววะนี่นะกริ้งกริ้งกริ้งอึ๊บ ยิงหนึ่งนัดสองนัดไอ้นี่ เดินซัดหน้าเลยโอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยฮึบ นี่นะนี่นะฮึบ ฮึบไม่นะยิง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชคดีนะพวก ไอ้เด้อ เรียบร้อย มือหนึ่งเขาเป็นอย่างนี้เว้ยเฮ้ยเอาละต่อไป แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรอยู่นะฮะ ควบคุมสติหน่อยพวก นี่ The Terrorist Practice Install มันกำลังจะ install ตัวเองอะไรวะเนี่ยทำเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ไอ้เครื่องบ้านี่มันทำอะไรวะ เฮ้ยมันจะออกไปยังไงวะเนี่ย เหมือนนายจะต้อง หลบออกไปนะหลบไงวะ อ๋อหมุนตัวเหรอ อ๋อ dodge moving or jumping ฮึบกระโดดหมุนตัวโอ้โคตรหล่อฮึบ เอาละจำไว้นะสามารถหมุนตัวเพื่อหลบกระสุนได้ นี่ทำลายซะไอ้เครื่องเวรนี่มันพังไว้ซะ มันฆ่าคนตายไปสองคนนี่ไงการหมุนสุดยอดนี่การหมุนหลบกระสุนโอ้โห เอาละ แม่งตายกันซ้ายหมดทึบนี่นะไอ้ยายา ฮึบหลบหลบกระสุน ฮึบนี่นะหลบกระสุนเว้ย ยิงมันไอ้แกบังลูกกระสุนให้เพื่อนเหรอไอ้นะกระสุนกูหมดแล้ว ฮึบ ฮึบ กระโดดหลบกระสุนโชว์ไอ้เหี้ยเรียบร้อยโคตรหล่อ handsome <laughs> ไปต่อ เอาละ ร้านของไอ้อ้วนใช่ไหม จะจัดการพวกมันให้เรียบร้อยไม่ต้องเป็นห่วง ตรงนี้เหมือนจะเป็นเมืองเก่าแต่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ ไอ้แกเรียบร้อย ตายซะไปนะสองนัด เรียบร้อย เริ่มเก่งแล้ววะไอ้นะคุณลุงผมขอโทษ ไอ้น่ะนักฆ่าไม่มีคำว่าขอโทษใคร แกไม่มีทางเห็นได้เห็นหน้าฉันหรอกเว้ย ไอ้นี่มันออกมาจากไหนอืม เอาละ ฮึบ ตายซะกระหม่อมกลางกระหม่อมไม่แน่ โอเคพวกขึ้นได้ออกมาออกมาเหรอเอ้ยฮึบ โอ้ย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 ไอ้แกอุ้ย โอ้ยกูพลาดตรงไหนวะ ต้องมีอะไรผิดพลาดไปไหม เฮ้ยเตะได้เหรอวะอ๋อเตะได้โอ้โหถ้าอยู่ใกล้ๆกระโดดเตะแม่งไงไอ้ได้ไอ้ได้ไอ้ได้เตะเตะเตะ เตะห่างเลยว่ายิงดีกว่า ไอ้แมนกูจะตายเอาเนี่ย ไอ้ได้ไอ้ได้เตะไส้แตกอย่างรอไปละ ดูการกระโดดหมุนตัวยิงไม่โดนใครสักคนเลยโอ้โหใส่กระสุนก่อนแล้วจังหวะนี้อึ๊บ มากระโดดหลบแต่ยิงไม่โดนใครและกูเตะหัวหนึ่งที ยิงมันเข้าไปอีกเรียบร้อยอะ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้สวยงามก็เราเตะหัวเลยวะ ฮึบไม่นะเอากระสุนหมดเวน ไอ้นี่มันหลบฉลาดมากใช่ไหมไอ้ลุงแกโอ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่นะเตะล่วงฮะ ฮึบมา ลุงลุง ฮึบ มา ตายแล้วมั้ง ไอ้แกไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรทำใช่ไหม มาเป็นโจรกันเหรอนี่ต้องเจอนักฆ่าแบบฉัน ฮึบ กระโดดยิงลูกกระสุนหมดเนี่ย กูกระโดดอย่างเท่ ไอ้เวนกูกระสุนหมดเอ้ ไอ้กระโดดหลบแม่งไงไม่โดด เอ้เตะแม่งเข้าที่ท้องเรียบร้อย ไปต่อพวก โอเคผ่านแล้ว สุดยอดไปดอเพื่อน แกเจ๋งมากได้แล้วแกระดับบีหรอวะทุเรศชิบหายเลยนี่จังหวะช็อตหลังหล่อเฮ้ย เป็นไง จังหวะช็อตมันหล่อๆอย่างนี้เลยครับผม โรยต่อ เอาละเส้นทางยังอีกไกลมันไม่ใช่ใกล้ๆละ เราต้องลุยกันต่อในเมืองเก่าแห่งนี้มันจะมี สถานที่เป็นร้านอาหารซึ่งนายจะต้องไปสุดทางนี่มันจะเป็นเส้นทางของโรงงานอุตสาหกรรมสถานที่บริเวณแห่งนั้นนายจะต้องไปลุยต่อโอเคไปโดได้พวกแต่ว่าคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ฉันขอไปพักก่อนว่าเหนื่อยชิบหายเลย พวกมันมันมาเต็มไปหมดคลิปนี้น้องๆคงจะมันกันพอแล้วคลิปหน้ามาเจอกันดีกว่าพวกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครไม่กดยิงแม่งเลย <laughs> แง่ก็ใจน้องๆแค่นี้ละเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันเปรโดนายกลับมากับฉันแล้วมาล่าพวกมันต่อโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเจอพวกวันเดย์